<coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อัดคลิปประมาณ3คลิปติดต่อกันรวดๆเลย โอเค เป็นเรื่องงามยามดีครับผม เพราะวันนี้เราจะได้มา ทำการนี่ครับผม เห็นอะไร สี่เหลี่ยมตรงนั้นไหมฮะ สี่เหลี่ยมที่ไม่ใช่ที่เป็นสีขาวๆงั้นนะฮะ อันนั้นนะครับรถถังเพื่อนแล้วฮะ แล้วเราก็จะทำการขึ้นรถถังเพื่อนเรานะครับ ผมรู้ฮะว่าการเป็นทีม เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีนั้นคุณจะต้องช่วยเพื่อนในการซ่อมรถถังนะครับผม ซึ่งรู้สึกเหมือนว่า ขึ้นได้ไหมนะ แจ๋วอะ โหแจ๋วเลยอะ อย่างแจ๋วอะเนี่ย โอ้โห แจ๋วจริงอะไรจริงนะฮะเนี่ยอันนี้ ไปฮะ ก่อนที่เราจะแพ้ครับ ไปเถอะครับ คือ ผมรู้นะฮะว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงฮะ แต่ถ้าคุณไม่ไปเรามีสิทธิ์แพ้ครับ เฮ้ยนั่นมันรถถังศัตรู ไหน ไหน เฮ้ย กูเห็น พลขับมาอยู่ตรงนั้น กูเห็นพลขับมาอยู่ตรงนั้น เห็นพลขับมาอยู่ตรงนั้น เอาไปแดก เชี่ยเอ้ย ทำอะไรคน เอาเชียร์กระสุนหมด เวรแล้วครับ ได้คิวไหมครับ ผมไม่ได้คิวเลยครับผม เพราะเนื่องจากว่าการที่เราขึ้นมาอยู่บนรถเขาฮะ มันเหมือนเป็นการที่เรา assist เขาครับ assist คืออะไร assist คือการที่แบบว่า คือเราไม่ได้ฆ่ามันโดยตรงฮะ เราแค่แบบ มาเพื่อ แบบ มันเรียกไงอ่ะ มันเรียกยากอ่ะ มาเพื่อแบบมาแค่ support เขาเฉยๆอะฮะ แบบทำ damage ให้กับศัตรูเล็กน้อยเพื่อที่เพื่อนเราจะได้ตีได้อะ มันลักษณะอย่างนั้นนะฮะ เรารู้สึกเหมือนผมจะขยับป้อมปืนไม่ได้ เฮ้ยขยับไม่ได้จริงๆนะ งั้นผมนั่งอ่านแบบรอแล้วกันนะ โอเค น่าจะขยับได้ละ รู้สึกเหมือนว่าเราคงอาจจะอยู่อย่างนี้ได้อีกไม่นานเท่าไหร่นะครับผม ไปกันเถอะเพื่อน โอเค งั้น คุณจะออกไหม คุณไม่ออกใช่ไหม งั้นกูออกเอง ออกไปตรงชัฟฟี่นะฮะ เพราะเนื่องจากผมแม่ง ไม่มีอะไร ทำได้ก็มาช่วยซับให้เฉยฮะ มาช่วย ขึ้นทันไหมโอ้ขึ้นทันด้วย แบบนี้ โอ้โหครับตอนนี้ครับเราก็มา support สจวนฮะ แม่งขึ้นทันได้ไงก็ไม่รู้ แน่ส่วนป้อมปืนเล็กมันอยู่ตรงไหนวะ อ้าวโดน headshot เฉย มันจะมีใครใจดีเป็นรถให้เราติดรถไปบ้างไหมเนี่ย กฎข้อที่หนึ่งของการอยู่บนรถถังเพื่อนนะฮะ ห้ามออกจาก ฝาโปร่งตรงนี้ฮะถ้าหากอยู่ในเขตศัตรูเพราะคุณจะโดน headshot ได้แบบเมื่อกี้นะฮะ ไปฮะนี่คือสิ่งที่จะชี้ชะตาเราฮะว่าเราจะอยู่หรือเราจะแพ้ครับ เราจะชนะแพ้ฮะหรือเราจะอยู่หรือไปฮะ คือการยึดแต้มนี่แหละฮะ ซึ่ง จ๋าครับผมไม่เห็นศัตรูในระยะสายตานี่เลยฮะเดินหน้าต่อครับ ไหนครับศัตรูในระยะสายตาของท่าน อ๋อท่านกำลังเคลื่อนย้ายท่านกำลังเคลื่อนทัพสินะครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วครับจ่า ครับเสียงอะไรครับนั่นมันเสียงอะไรครับเพราะผมไม่อยากออกไปดูครับเดี๋ยวผมโดน headshot ฮะ อ๋อ ยิงแบบไม่ให้ได้กูได้เกิดอะ เฮ้ยนั่นมันรถถัง ครับงั้นผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี